สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับขบวนสองห้าห้านะครับทำขบวนโดย Alsthom สี่หนึ่งสามเก้านะครับกำลังผ่านลอดสะพานเกือกม้าบริเวณชุมชนบ้านดงยางไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมขบวนต่อไปเลยครับ มาแล้วครับปู่ จี อี เค นะครับสี่ศูนย์สามแปดนะครับวันนี้ทำขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ ชลบุรีน้ำตกนะครับ ผ่านลอดสะพานเกือกม้าบริเวณชุมชน บ้านดงยางนะครับไปอีกหนึ่งขบวนแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นขบวนที่สามนะครับ ขบวนด่วนพิเศษนะครับที่สี่สามนะครับต้นทาง ต้นทางบางบำรุนะครับปลายทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ หรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกว่าไฮโซสุราษฎร์ธานีขบวนนี้เลยครับด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ เป็นรถดีเซลรางนะครับขนาดเครื่องยนต์สามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแบบอิสระนะครับ กำลังจะมาผ่านบริเวณ สะพานเกือกม้าบริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับที่สองขบวนก่อนหน้านี้ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนดีเซลรางนะครับที่สี่สามนะขบวนด่วนพิเศษนะครับ ผ่านชุมชน ดงยางนะครับ ชุมชนบ้านดงยางไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหากถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ